ร้องไห้ไม่อาย กลัฟ คณาวุฒิ สุดอาดูรน้าค่อม ร้องไห้ไม่อายใคร กลัฟ คณาวุฒิ สุดอาดูรน้าค่อม เปรียบเสมือนแรงบันดาลใจ สร้างรอยยิ้มให้คนอื่นๆ อำลาจากกันด้วยรักที่พรั่งพรู ข่าวร้ายวันนี้ที่ทำเอาผู้คนทั้งในและนอกวงการบันเทิง รู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงก็คือข่าวการเสียชีวิตของนักแสดงชั้นครูอย่างน้าค่อมชวนชื่น หรืออาคมปรีดากุล ที่จากไปในช่วงเช้าวันที่ 30 เมษายน 2564 ด้วยโรคโควิด-19 สิริอายุได้ 63 ปี ท่ามกลางความตกใจของสมาชิกในครอบครัว รวมทั้งเหล่าดาราหลายต่อหลายรุ่น ที่เคยได้ใกล้ชิดร่วมงานกับน้าค่อม ต่างก็รู้สึกเสียดาย และอาลัยต่อการจากไปของนักแสดงผู้นี้เป็นจำนวนมาก ล่าสุด นักร้องนักแสดงหนุ่มซูเปอร์สตาร์อย่างกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงศ์ได้เผยความในใจถึงน้าค่อม ศิลปินตลกในดวงใจ ที่ชื่นชอบ และติดตามผลงานมายาวนาน ทาง IG Story ซึ่งหนุ่มกลัฟนั้นได้ถ่ายทอดความรู้สึกจากเบื้องลึกของหัวใจเอาไว้ว่า ปกติผมไม่ค่อยได้ลงอะไรที่มันเศร้าสักเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้มันเศร้ามาก จนไม่รู้จะพูดอะไร หลังจากตื่นมาแล้วได้ทราบข่าวนี้น้าค่อมเป็นผู้ใหญ่ในวงการตลกที่ผมรู้สึกรักและชื่นชอบในผลงานและตัวน้าค่อมมากๆ จนยกให้น้าเป็นไอดอลในการเล่นตลกของผมมากๆน้าทำให้ผมได้รู้จักกับวงการตลก ได้มีเสียงหัวเราะตลอด 10 ปีที่ผมเริ่มชอบหนังคอมเมดี้ แต่วันนี้มันไม่ตลกเลย ผมเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้หรอก เพราะผมไม่ชอบอ่อนแอให้ใครเห็น แต่ครั้งนี้ผมร้องออกมาอย่างไม่อายเลยน้าทำให้เด็กคนหนึ่งอยากจะสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นๆต่อ เหมือนที่น้าทำมาตลอด ผมขอบคุณน้ามากๆครับ ที่ช่วยสร้างรอยยิ้มให้แก่คนไทยมานาน นานมากๆ ก่อนผมเกิดด้วยซ้ำที่ผ่านมาน้าเก่งมากๆเลยนะครับ ถึงผมจะอยากให้น้าเก่งกว่านี้ ให้น้าเก่งจนหายดีแล้วออกมาหาทุกๆคนอีกน้ารู้ไหมว่าน้าเป็นคนที่น่ารักมากๆ เป็นคนที่ทุกคนอยากโดนน้าด่ามากกว่าโดนชม ต้องเป็นคนที่รักของทุกคนขนาดไหนนะ ทุกคนถึงอยากให้น้าด่ามากกว่าชม ตอนนี้ผมใจหายมากๆ วงการตลกเพิ่งจะเสียบุคลากรที่มีคุณภาพไปอีกคน ตอนนี้คงคุยสนุกเล่นกับพี่เบิร์ดเลยใช่ไหมครับ สร้างเสียงหัวเราะให้พวกเราเสร็จแล้วไปสร้างเสียงหัวเราะบนสวรรค์ต่อนะครับ ผมรักน้ามากๆเลยนะครับ หลับให้สบายนะครับน้าค่อมน้าเก่งมากๆแล้วครับ ขอขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าว New 18 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ